สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เปลี่ยนโซ่เส้นใหม่กับพี่แซมนะครับ แล้วเจ้าไปนั่งทำอะไรนั่น ฮะ เจ้าไปนั่งทำอะไรนั่น ไปนั่งให้กำลังใจวะ เปลี่ยนโซ่เส้นใหม่นะครับวันนี้ เส้นเก่าจะยาวไปหน่อยนะครับ ถึงเสาของโรงช้างนะครับ ให้สั้นกว่านี้นิดหนึ่งนะครับ
รู้บ่ แห้งบ่ ฟังรู้
เผื่อพี่แซมจะเอางาชนเสานะครับ
แห้ง
ก็เลยป้องกันไว้ก่อนนะครับ
ตรงน้ำไปเลย
ตัวยูก็ต้องใส่หลายตัวนะครับ ใส่สัก3ตัวนะครับในขานะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ของคนรอบข้างแล้วก็ ตัวพี่แซมนะครับ เผื่อจะหลุดไปกินหญ้าของคนอื่นอะไรอย่างนี้นะครับ
จอย นั่นไปเอาเนี่ยมันอยู่เพื่อนไปอยู่ ห้องไป
อัน
เดี๋ยว
เออเอาค้อนตีปูอยู่นั่นก็ได้นะอยู่หน้าตะแกรงรถน่ะ
ไอ้คอน คอนตีปูอยู่ตะเตะไปนาย
นั้น
ยัง
คอหนาง่าย
เอาค้อนอยู่หน้ารถมอเตอร์ไซค์
โอ้ยมันยกมันลุกลุกมัน
มันอยากขยับบ่
ไอ้บอกคนมันน้อยเลยล่ะ
ได้
ไอ้บอก
ได้
มันคันมาได้ ได้หรอ
ไปเอาอยู่นั่นก็ได้ไปเอาตัวบิสเกิล
เอาแนว คันสกุลอยู่ห้องนั่นนะ เจ้าไปเอาเนี่ยอยู่ห้อยไว้มองกางเกงว่ามันเลย กระท่อมคุณเลยกระท่อมมหาลัยสุดละ
ขาฝั่งนี้บวมนะครับ จะเอาโซ่เส้นใหม่ใส่ฝั่งขาซ้ายนะครับ ขาฝั่งขวาจะบวมนิดหนึ่งนะครับ วันหลังก็ต้องต้มน้ำรดนะครับรดขา จะมียานะครับเขาเรียกต้นอะไรนะที่รดช้างเอาไปพง ที่เอาต้มยาเขาเรียกต้นอะไรนะ
น้ำพุเอง
ต้นลำพุกแดงแล้วก็ผสมหลายอย่างนะครับใส่ในปี๊บแล้วก็ต้มรดเช้าเย็นนะครับ เพื่อจะให้ขา หายบวมเร็วขึ้นนะครับ จะ ต้มแบบน้ำอุ่นๆนะครับ อันนั้นที่เขาแขวนไว้มองอันนั้นดิ
น้อย
มองโทรทัศน์อ่ะ
น้อย
เอามาแล้ว
เอามาแล้วนี่ เอออะไรมัน
เขาก็ยังระแวงอยู่นะครับตอนช่วงนี้นะครับก็ยัง ระแวงนะครับยังระแวงตัว ยังต้องฝึกไปอีกหลายวันนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ได้มาอยู่โรงช้างนะครับได้มาอยู่ในร่มนะครับ เพราะว่าอยู่ตรงป่าเขาไม่นอนนะครับ
อยากโต้อะไรเนาะ
ถ้าอยู่ตรงนี้ เขาก็อาจจะนอน ประมาณวันสองวันนี้ก็น่าจะนอนนะครับ เพราะว่าเขานอนไม่เต็มอิ่มหลายวันนะครับ เพราะตรงนั้นก็มีกลิ่นช้างตกมันนะครับเขาไม่น่าจะยังไม่กล้านอนนะครับ ตอนนี้ก็อ้วนนะครับอ้วน ตัวอ้วนมาก เริ่มอ้วนแล้วนะครับ คนหางยาวมากเลย <laughs> โอ้แน่นมากเลยนะครับตัวอยู่
กินมันดี
เราก็ต้องขันแน่นๆอย่างนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ
งานตาซ้ำโลนะกินดี
อยู่นี่ก็จะมีไฟนะครับมีโซลาร์เซลล์เหมือนกันนะครับโน่นนะครับข้างบน มีกี่อัน โซลาร์เซลล์มีสี่ดวงนะครับอยู่ในโรงช้าง ตกมันก็อยู่ได้นะครับโรงช้างของเราเพราะว่าเป็นเสาไม้นะครับเสาไม้จะแข็งแรงนะครับ ถ้าชนยังไงก็จะไม่เป็นไรนะครับไม่ล้มนะครับ เสาไม้ก็จะใหญ่นะครับ เอาเป็นต้นเลย นี่นะครับเสา ตอนนี้อ้วนนะครับ เริ่มมีนะครับพร้อมผสมพันธุ์แล้ว พร้อมผสมพันธุ์นะครับ แต่พี่แซมจะแปลกกว่าช้างเชือกอื่นนะครับ เวลามีกล้วยจะเลือกทานหญ้าก่อนนะครับ หายากมากนะครับ แต่ส่วนมากจะมีแต่ทานกล้วยก่อน แต่เวลาทานหญ้าเสร็จก็ทานกล้วยต่อนะครับ อีกสักเดือนหนึ่งก็น่าจะแบบเต็มเลยนะครับอ้วนแบบ น่าจะแบบหลังแบบ เสมอกันเลยนะครับ ก็ฝากแม่ๆเข้ามาร่วมกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็จะขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาร่วมรับชมนะครับ